มณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบและปฏิบัติค่ะ มณโฑแจ้งลูกข่ายมณโฑทราบและปฏิบัติค่ะ ให้ท่านเฝ้าสังเกตรถต้องสงสัยดังต่อไปนี้ หนึ่ง รถกระบะอีซูซุสีบรอนซ์ไม่ทราบเลขทะเบียน สอง รถเก๋งซีวิกสีดำ รุ่นเก่ามีทรงท้ายมน ดูสั้นกว่ารุ่นใหม่ ไม่ทราบเลขทะเบียน สาม รถกระบะมิตซูบิชิ แอล สองร้อย สีเขียว ทะเบียน ม มม้า หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ปัตตานี สี่ รถกระบะอีซูซุตอนเดียว สีบรอนซ์เงิน ทะเบียน ผอผึ้ง คอควาย สี่แปดแปดสาม สงขลา ห้า รถกระบะอีซูซุรุ่นโกซีรีส์สีน้ำตาล ทะเบียน บอใบไม้ ฉอชิง สองสองห้าหก ยะลา หก รถกระบะอีซูซุสีน้ำตาล ทะเบียน บอใบไม้ ตอเต่า ห้าหนึ่งเจ็ดเก้า ปัตตานี เจ็ด รถกระบะอีซูซุดีแม็กตอนเดียว สีน้ำตาล ทะเบียน สองสี่ห้าหนึ่ง สตูล แปด รถยนต์อเนกประสงค์ โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีเทา ทะเบียน กไก่ คอควาย เจ็ดหก หรือ หกเจ็ด เก้า รถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสี่ประตู สีขาวมุก ไม่ทราบหมายเลขทะเบียน สิบ รถบรรทุกหกล้ออีซูซุคล้ายรถดับเพลิงเทศบาล สิบเอ็ด รถบรรทุกหกล้ออีซูซุสีฟ้ามีสภาพเก่า สิบสอง รถโตโยต้าโคโรนาสีเทา สามเก้าเจ็ด สงขลา ไม่ทราบหมวดอักษร สิบสาม รถมิตซูบิชิสตาด้า หนึ่งหนึ่งสามเจ็ด ปัตตานี ไม่ทราบหมวดอักษร สิบสี่ รถอีซูซุดีแม็กสีน้ำตาล ทะเบียน เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ไม่ทราบหมวดอักษร สิบห้า รถอีซูซุดีแม็กสี่ประตูสีดำ หมวดอักษร กไก่ทอทหารมอม้า ไม่ทราบเลขทะเบียน สิบหก รถกระบะโตโยต้าสีเทา ทะเบียน บอใบไม้ นอหนู สามสามแปดสี่ ลำปาง หรือ ปัตตานี หากลูกข่ายท่านใดพบเห็น ให้แจ้งกลับมายังศูนย์มณโฑทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ